อันนี้คือสี ที่ใช้ใช่ไหมพี่
ใช่
อืม อันนี้ของผมซื้อมาลิตรละ เกือบพันนะพี่
อืมใช่
4 ลิตร
ตัวนี้ดำน่าจะดำแม่สีเลยมั้ง
ใช่ผมสั่งแบบดำไม่มีอะไรเลยพี่อยากแบบดำยากุซ่า <laughs> ดำยากุซ่า นี่อันนี้คือนกอันนี้แลกเกอร์รถผมมาเนี่ยพี่
ใช่
เนี่ยนกแก้วอันนี้นกแก้วมีแรงนกแก้วกลางปีก
ใช่
มัน <laughs> จะมีนกแก้วอีกอันหนึ่งด้วยใช่ไหมพี่
อันนั้นนกแก้วแรงเยอะกำลังบินตัวนั้นไม่ไหว
อ๋อ อันนั้นกาโซ่อันนี้Glasurit
อืม
นี่เป็น ตัวนี้เลยอันนี้ต้องใช้กี่ลิตรพี่
1,100 2 ลิตร 3 ลิตร ขึ้นอยู่กับคนใช้ส่วนมาก
อืม
เพราะเราจะพ่นเต็มสามสองเที่ยว
ครับ
เพราะสามเที่ยวเยอะเกินไปไม่ดีแลกเกอร์จะร่อน
อ๋อครับหนาไปใช่ไหมพี่
หนาหนาไปไม่ดี
ตอนแรกผมก็คิดว่าจะพ่นหนาๆนึกว่าจะดี
ไม่ดี ถ้าจะพ่นหนาต้องให้แห้งไปก่อนแล้วก็มาลูบเบอร์1,500แล้วก็เคลือบใหม่
อืมครับ
เหมือนสมัยเก่าๆเขาชอบทำกัน
อันนี้สีเป็นอัตราส่วนผสมเท่าไหร่เนี่ยพี่
1:1
1:1
ใช่
ทินเนอร์หนึ่งสีหนึ่ง
ใช่
สี centari 600ถ้าเฉียวชนก็ไปเบิกไปซื้อได้เลยบอกเขาเบอร์นี้
ใช่ไม่ค่อยเพี้ยน เลยพิเศษ
ทินเนอร์ใช่ไหมพี่
ใช่
ไหนต้องดมหน่อยกลิ่นหอมป่ะโอ้โหนี่ใช่เลยของแท้
เลยพิเศษ
อันนี้พวกนี้พ่นแลกเกอร์ไว้ยังพี่ยังใช่ไหมเพราะสียังไม่แห้งเนี่ย
เคลือบแลกเกอร์ไปแล้ว
อ๋อเคลือบแล้วเหรอพี่
ใช่
ส่วนมากต้องเว้นระยะ นานไหมพี่กว่าจะเคลือบแลกเกอร์
พ่นสีไปประมาณสัก5 นาที แล้วเราก็เคลือบแลกเกอร์5 ถึง 10ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ
อ๋อคือพ่นทับลงไปได้เลยแป๊บเดียว
ใช่
5 ถึง 10 นาทีครับพ่น
ถ้าทิ้งแห้งเกินไปไม่ดี
มันจะไม่เกาะกันใช่ไหมพี่
ก็จะไม่เกาะกัน
อ๋อผมนึกว่าแบบต้องเว้นไว้ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยให้มันแห้งก่อนแล้วพ่นทีละชั้นมันเป็นงี้เอง
ไม่ได้ ถ้าเป็นสีน้ำเหมือนสีน้ำที่เขาใช้กันตามศูนย์บริการ ก็ไม่เกิน8 ชั่วโมง
ส่วนมาก สีเนี่ยเขาจะนิยมใช้เป็นยี่ห้อไหนกันพี่
ก็นกแก้วกับโคแม็กเนี่ย
สองตัวใช่ไหม
สองตัวนี้
แล้วไอ้พวกงานที่มันซ่อมถูกๆเนี่ยเขาใช้สีอะไรกันพี่
เขาจะเป็นทินเนอร์พวกธรรมดา
อ๋อ
พวกชุดหนึ่ง500-600อะไรเงี้ย
อ๋อมัน
แห้งเร็ว41อย่างเงี้ย
อ๋อสูตร41คือ41เนี่ยแห้งเร็ว21 นี่คือแห้งช้า
ใช่ ใช่
คือทินเนอร์สี่ส่วนต่อสีหนึ่งส่วน
ไอ้แลกเกอร์สี่ส่วน hard หนึ่งส่วน
อ๋อ แล้วก็21ก็คือ แลกเกอร์สอง
แลกเกอร์สอง hard หนึ่ง
hard หนึ่งอ้าว อ๋อใช่ใช่เอ้ย มัน ทำไม hard มันน้อยกว่าแล้วมันแห้งเร็วกว่าพี่
มันเป็นตัวเร่งตัวทำตัวเร่งให้
อ่า
แลกเกอร์แห้ง
ครับ
พูดง่ายตัวทำปฏิกิริยาถ้าเกิดไม่ใส่มันก็ไม่แห้ง
อืม อ่า
ใส่น้อยเกินไปก็ไม่แห้ง
ครับมัน4ต่อ1กับ2ต่อ1ไอ้2ต่อ1มันไม่เยอะกว่าพี่
2 ต่อ 1เนื้อเขาจะเยอะ
อ๋อเนื้อมันหนาคือสูตรแลกเกอร์เนื้อมันจะหนากว่า
ใช่แต่แล้วแต่ผลิตภัณฑ์
คือเอาง่ายๆเราไม่ต้องสนใจตัวเลขดูแค่ว่าผลิตภัณฑ์ตัวนั้นเป็น แห้งช้าหรือแห้งเร็วก็พอ
แล้วแต่ยี่ห้อด้วยนะ
อืม ครับ
บางยี่ห้อ21ก็เนื้อน้อยก็มีนะ
ครับ
41เนื้อเยอะกว่าก็มีแต่ตอนแห้งเนี่ยมันจะยุบลง
อืม อืมตัวแลกเกอร์นกแก้วเนี่ยผมไปดูนี่มันมีหลายรุ่นมากเลยนะพี่ มีทั้ง 88 255 155 335อะไรก็ไม่รู้เต็มหมดราคานี่ก็ต่างกันหลายร้อยอยู่นะพี่
ใช่ ใช่ ใช่
พอมันแหละ
155จะเป็นงานเร็ว
ใช่ อย่างผมนี่ก็ถ้าเทียบกับผลิตภัณฑ์แลกเกอร์นกแก้วนี่ก็ตัวกลางๆค่อนไปทางดีแหละเพราะเห็นผมเห็นมันจะมีใช่ไหมมี355
เขาจะ แห้งเร็วกว่า
335ด้วยอันนั้นจะเหมือนจะแพงกว่า อันนี้แต่อันนี้ก็โอเคแล้วนะ
ของนกแก้วเหรอ ตัวนี้ส่วนมากก็ใช้แต่ตัวนี้กันแล้วที่ว่าเอาดีๆอ่ะ
ใช่นกแก้ว ใช่ครับ ตัวนี้ก็โอเคแล้วพี่
ครับ
923255
เราจะแห้งช้าด้วย155จะแห้งเร็วกว่า
ครับ
ส่วนมากจะเป็นงานซ่อม
ใช่ใช่เขาลงรายละเอียดมาอยู่พี่เขาบอกว่ามันจะไม่ใสแค่ตัวนี้ด้วย ตัวนี้จะหน้าเคลียร์มันใสกว่าผมดูใน
ใสกว่า
YouTube มา
แข็งกว่า
ใช่ครับ ต้อง มีการเช็คซ้ำสอง อ่านี่ไงที่พี่บอกตอนแรกว่ามันหลุด นี่ต้องมาแปะก่อน นี่คือเติมสีเหรอพี่
ใช่
นี่คือตัวแลกเกอร์ใช่ไหมพี่
ใช่
ส่วนนี้คือ hard
ตัวนี้เป็น431 21มันจะอยู่ฝั่งนี้
อ๋อ อ๋อนี่ไงเห็นแล้วพี่อันนี้ใช่ไหม
ใช่
นี่เป็นเลขสองกับหนึ่ง มันจะมีสูตรตวงของมันอยู่
อันนี้ไม่ใช่น้ำนะ
ทินเนอร์ <laughs> เผลอไปดื่มทำไงเนี่ยพี่ ใส่ขวดไว้เหมือนเลย
ปกติ ปกติจะใส่นี่ไว้ ใส่ฟิตอย่างเงี้ยแต่มันไม่มี
อืม อันนั้นก็คือทินเนอร์นกแก้วเหมือนกัน
ใช่แค่นกแก้วที่เทแบ่งออก
อ๋อแบ่งเอาไว้
เพราะมันจะเทง่ายไงถ้ายกทีละเป็นแกลลอนมันจะแกลลอนใหญ่อย่างเงี้ย
อ๋อนี่มันใหญ่มันเทยากมันจะหกด้วยเอางูนี่หว่าง่ายใส่ขวดไว้
จะเทยากใช่ เละตุ้มเละ
ไอ้ที่ว่าแห้งแห้งช้าเนี่ยมันใช้เวลาเซตตัวประมาณกี่นาทีพี่
มันขึ้นอยู่กับผลิตภัณฑ์นะกับขึ้นอยู่กับอากาศ
อ๋อ
เพราะ
อากาศร้อนก็จะเร็ว
ใช่เนี่ยมันจะมีเกณฑ์ของเขาอยู่เนี่ย เนี่ย นี่ เห็นไหมอุณหภูมิ60ใช้เวลา30นาที8ชั่วโมง
อืม
ถ้าเกิดใช้เวลา8ชั่วโมงอุณหภูมิ20คือจะแห้งแต่ยังไม่แข็ง
ครับ
เพราะบางคนคิดว่า8 ชั่วโมงนี้ขัดได้เลยขัดยังไม่ได้
มันจะเละใช่ไหมพี่ เนี่ยมาแล้ว เป็นไงบ้างกระจกหน้าใส่ยากไหม
มันก็ต้องตั้งอ่ะ มันยากตรงที่ว่ามันตั้ง
ใส่ไม่ยาก แต่ลอกกาว
แต่ลอกกาวนี่แบบว่า
อ๋อยากลอกกาวยาก
แย่มากเลยลอกกาวเนี่ย
คือมันใส่กาวขี้หมามาทั้งหน้าหลังเลยเหรอ
เอ้ยข้างหลังไอ้ยข้างหน้าอีกแล้ว
อ๋อข้างหน้า กระจกต้องตั้งนี่คือยังไง
คือ มันต้องขยับช่วยอ่ะว่ามัน
อ๋อมันตรงยางแต่นี่ไม่เห็นว่ามันจะตั้งเลยเห็นมันก็เป็นแนวนอนเนี่ย
อ๋ออย่างนี้ลูกค้ากวนตีนเลย
<laughs> เอ้ยนี่เอาคิ้วมาใหม่แล้วด้วย อยู่ที่พี่อ้อมฝาโปรงยังไม่มาเลยเนี่ย เดือนหนึ่งแล้วเนี่ย ส่งไปตั้งแต่วันที่2นี่ วันที่เท่าไหร่วันที่1แล้ว
นี่ต้องเอากระดาษนี้พับเข้าไปตามซอก
ดันทำไมอ่ะเพื่ออะไร
เพื่อไม่ให้มันยุบตัวพอเวลามันแห้งมันจะ
อ๋อ
ไม่ดูดลงไปอีกอ่ะ
คือกาวกระจกกับคือทำไมเขาถึงใส่กาวกับไอ้กาวขี้หมามา
เพราะว่าสมัยก่อนอ่ะเขา
ไม่มีกาวกระจกเหรอ
จะไม่ค่อยซื้อกันมากกว่าเพราะว่าถ้าซื้อราคามัน จะแพงไปแพงอยู่อ่ะเป็นพันอย่างเงี้ยเขาเลยเลือกที่จะแบบว่ากาวขี้หมามันก็ใช้ได้เพียงแต่ว่าถ้ามันโดนความร้อนโดนอะไรมากๆมันก็จะแบบเปื่อยแล้วก็ถ้าติดแบบตามมืออย่างเงี้ยเห็นปะ
อ่า เซฟ สูญเสียความหนวด
นี่ล้างออกดีสุดแล้วเนี่ย
นี่นะครับ จะไปซิ่งไหนเนี่ยกระจกยังไม่มีเลยเนี่ยฮะ
อะไรนะ
จะไปซิ่งไหนเนี่ยกระจกยังไม่มีเลย
เฮ้ยเดี๋ยวต่อยไป
อ่ะ อันนี้ถอยมาทำอะไร ถอยมาใส่กระจกเหรอ
ได้
นี่ออกมาเจอ อันนี้หันตูดให้แดดแล้วเนี่ย หันให้ตูด <laughs> ฝุ่นเยอะเนี่ยเลยไม่เห็นความเงาเลย อ๋อนี่แต่ยังเป็นผิวส้มอยู่ เราต้องขัดไล่เก็บนี่นะกาว
ฮะ
ใช่ไหม
ต้องแล้ว
อ้าวนี่มันรถซูบารุไม่ใช้โตต้า
อ๋ออันนี้ดีอันนี้ของดีเหมือนกันนะ
อ๋อของดีเหมือนกัน ไม่ใช่ของปลอมใช่ไหม
ไม่ของปลอมครับโลโก้โตต้าแท้ครับแรกมันจะเหมือนมันทานี่มาเฉยอ่ะทากาว ยางมาเฉยกาวน้ำมาเฉยอ่ะ
อ๋ออันนี้ของเดิมมัน
เขาทามาเขาทำมาใช่
อ๋อเขาทามา อันนี้คือขูดสีที่พ่นออกใช่ไหม
ขูดสีที่มันเป็นซีลเก่าออก
อ๋อ
นี้จะเป็นน้ำยาทากับเสา เพื่อจะให้มันยึดแน่นกว่าเดิม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นน้ำยาทากับกระจกทีนึง
อ๋อไหนอ่ะ
เนี่ย
มันคือน้ำยาอะไรบ้างเนี่ย
น้ำยาเกาะ
Glass
ซิลิโคน
Primer Body Primer สีเหมือนแบบพวกขวดเหมือนแบบพวกวัคซีนหมาอ๋อ เอาแล้วจะมีศึกสงครามแล้ว นักเลงด้วย มันจำเป็นต้องลอกออกให้หมดไหมพี่
ไม่เพราะว่ามันไม่ติด
อ๋อ
อันนี้มันอยู่ข้าง
ข้างใน
อันนี้มันอยู่ข้างในแต่ว่าซีลมันต้องซีลไล่พวกนี้
ใช่แต่ตรงเกณฑ์มันจะอยู่ตรงนี้ไง เวลาลูกค้าไม่เห็นเราก็ไม่ต้องเอาออกแต่ถ้าลูกค้ายืนดูเราก็ขูดให้หน่อย
อ๋อ
อย่างเงี้ยเนี่ย
โดยเฉพาะต่อหน้ากล้องใช่ไหมพี่
อ๋อเพิ่งรู้ตัวเนี่ย
<laughs> โดยเฉพาะต่อหน้ากล้อง
ผมคิดว่ามันเป็นตัวแปะตัวนี้มากกว่าเนี่ย ว่ามันจะมีประกบเข้าตัวนี้
อ๋อสันใช่ไหมนี่สันข้างหลัง
ใช่ มันจะได้หนึบไง